บ่าวภูสวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของรัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ 2567 นะครับคำเตือนนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของรัฐบาลไทยนะครับของงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ 2567 นะครับ เจาะไม่มานะครับท่านผู้ชมมาเข้าวิ่ง มาเข้า ตัววิ่งนะครับอยู่ที่0นะครับแอดให้เด่น5นะครับรอง0นะครับ0ก็ มาเข้าวิ่งอยู่ที่ หลักร้อยนะครับท่านผู้ชมผลก็คือ0 4 1 กับ 46 นะครับ ก็สายวิ่งนะครับก็มาอยู่นะครับ0นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับแอดก็จะให้ เลขเด่นนะครับอยู่ที่8นะครับ รอง0นะครับ เด่น8รอง0จับคู่นะครับ80 81 84 85 86 01 02 03 05แล้วก็06นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ 180 280 480 580นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนนะครับรวยๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกท่านนะครับแอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ กับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ